ห้า ข้อที่ควรระวังเพื่อให้เลนส์แว่นตาของเรายังคงความใสและใช้ได้นาน ข้อที่ หนึ่ง เวลาจับแว่นพยายามไม่จับที่ผิวเลนส์ให้จับที่กรอบแว่นหรือว่ากั้นขา เพราะว่านิ้วมือของเราบางทีมีคราบเหงื่อหรือว่าเศษฝุ่น เวลาเราจับที่ผิวเลนส์บางทีมันทำให้เลนส์เราเป็นรอยแล้วก็เป็นคราบได้ ข้อ สอง หลีกเลี่ยงวางแว่นไว้ในหน้ารถแล้วก็ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์เพราะว่าถ้าแว่นของเราโดนความร้อนนานๆ จะทำให้แว่นเสียทรง แล้วก็เลนส์เสื่อมสภาพได้ง่าย ข้อที่ สาม พยายามไม่ให้แว่นของเราโดนสารเคมี อย่างเช่นน้ำหอมสเปรย์ฉีดผม หรือว่าอุปกรณ์เครื่องแต่งหน้า เพราะว่าสารเคมีพวกนี้จะทำให้โค้ดบนผิวเลนส์ของเราเสื่อมสภาพหรือว่าลอกได้ ข้อที่ สี่ ไม่ควรปล่อยให้เลนส์แว่นตาแห้งเอง เวลาเราทำความสะอาดแว่นควรเช็ดเลนส์ให้แห้งทันที เพราะหากเราปล่อยให้แห้งจนเป็นคราบ จะทำให้เลนส์แว่นตาของเราเป็นรอยด่างสำหรับข้อ ห้า นะคะ เราไม่ควรเช็ดแว่นของเราโดยที่ไม่ล้าง เมื่อแว่นของเราเปื้อนคราบเหงื่อหรือว่าเศษฝุ่น ถ้าเราเช็ดโดยที่เรายังไม่ล้างน้ำคราบบนผิวเลนส์ของเราจะฝังลึก แล้วก็ทำให้เลนส์ของเราเป็นรอยด่าง แล้วก็ลอกได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าอยากให้เลนส์แว่นตาคู่ใจของเราอยู่กับเราไปนานๆ ควรหลีกเลี่ยง ห้า ข้อนี้นะคะ